ไอ้ลังกา
ทุกคนวันนี้เพจอายาลังกามีเรื่องทุเรียนทุเรียนมาฝากกันจ้า วันนี้เราได้ไปเยี่ยมสวนทุเรียนอิ่มอุ่นบ้านนิคมกือลองจังหวัดยะลาจ้ะเห็นไหมทุเรียนของเขาแบบแต่ละต้นเนี่ยแบบต้นดกมากลูกใหญ่มากอ่ะทุกคน แต่ว่าการดูแลก็ไม่ใช่ง่ายๆนะเธอไม่ใช่ว่าใครจะปลูกได้นะจ๊ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเจ้าของสวนว่าเขาดูแลกันยังไงบ้าง
สิบสี่ไร่ครับครับไปทุเรียนนี้มันอยู่ที่การให้น้ำแล้วก็ปุ๋ยลงตามเวลาก่อนจะออกดอกใช่ไหมครับก่อนจะออกเรางดน้ำเพราะว่ามันตุ่มตาดอกมา เราเปิดน้ำช่วยเลยสองวันครั้งสองวันครั้งบวกกับปุ๋ยปีที่แล้วได้สองล้านกว่าแต่ว่ายังไม่ได้หักค่าปุ๋ยนะค่าปุ๋ยค่าคนงาน
เป็นไงล่ะ กว่าจะได้ทุเรียนแบบนี้มาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะเธอ แต่ว่าพอเห็นผลผลิตแล้วเนี่ย โอ้โห อยากจะปลูกขึ้นมาทันทีเลย เป็นยังไงไอยลังกาไหมล่ะ